สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ clicksalepage ระบบที่จะช่วยให้คุณเพิ่มยอดขาย ใช้งานง่าย และที่สำคัญขายได้จริงด้วยนะคะ clicksalepage คืออะไร clicksalepage นะคะ คือระบบ sale page หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบเว็บไซต์หน้าเดียวก็ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาอธิบายการสร้าง sale page บนระบบ clicksalepage กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าสู่ระบบใช้งานก่อนนะคะ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะใส่อีเมลและ password เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สมัครมาทางช่องทางไหนก็สามารถคลิกที่ช่องทางนั้นได้เลยนะคะ พอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้า sale page ของเรานะคะ ให้ทุกคนนะคะกดคลิกที่คำว่าสร้าง sale page นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ คลิกได้เลย พอกดคำว่าสร้าง sale page เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีให้ทุกคนตั้งชื่อ sale page นะคะ สามารถตั้งชื่อ sale page ของเราได้เลยนะคะ พอตั้งชื่อ sale page เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดบันทึกตรงนี้นะคะ พอกดบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการที่เราจะเข้าไปแก้ไข sale page ของเรานะคะ สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะกดที่ตัวจัดการแล้วกดที่แก้ไขตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ พอเรากดที่ตัวแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้า sale page ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้า sale page ของเราประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ หน้า sale page ของเราจะมีทั้งหน้าหลักแล้วก็หน้าขอบคุณนะคะ หน้าหลักคืออะไร หน้าหลักนะคะ คือหน้าที่เราจะเอาไว้ใส่สินค้าที่เราต้องการจะขายนะคะ ส่วนหน้าขอบคุณจะเป็นหน้าที่เราเอาไว้ปิดการขายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของเราผ่านระบบนะคะ ทางระบบเนี่ยก็จะเด้งไปที่หน้าขอบคุณเพื่อเป็นการปิดการขายหรือว่า confirm การขายนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเครื่องมือทางการตลาด Facebook นะคะ สามารถนำ ID Pixel Facebook มาใส่ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะนำ Token Pixel จาก Conversion API มาใส่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็มี Facebook Live Chat ด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ จะเป็นเครื่องมือทางการตลาด TikTok แล้วก็ Line นะคะ ทุกคนสามารถนำ TikTok Pixel ID มาใส่ตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ส่วน Line Tag ก็นำ ID Line Tag มาใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องมือทางการตลาด Google ส่วนเครื่องมือพิเศษด้านล่างนี้นะคะ จะมีให้เราระบุสีพื้นหลัง แล้วก็จะเป็นปุ่มลอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงระบุสีพื้นหลังตรงนี้ก่อนนะคะ สีพื้นหลังตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพื้นหลังเวลาที่เราจะทำ sale page นะคะ ทุกคนสามารถกดเลือกสีได้เลย สมมุติว่าถ้าเรากดเลือกสีนี้นะคะ นี่สีพื้นหลัง sale page ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นปุ่มลอยนะคะ ปุ่มลอยตรงนี้คือปุ่มติดต่อสอบถามนั่นเองค่ะ ถ้าคลิกที่ปุ่มลอยนะคะ สามารถเลือกที่จะใส่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นกันนะคะ ไปค่ะ เราไปสร้าง sale page กันเลย วิธีการสร้าง sale page ก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะกดที่คำว่าเพิ่มเนื้อหาตรงนี้นะคะ คลิกได้เลย ในเพิ่มเนื้อหาตรงนี้นะคะ จะประกอบด้วย YouTube รูปภาพ เลือกปุ่ม ซึ่งตรงเลือกปุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มติดต่อสอบถามเหมือนปุ่มลอยเมื่อสักครู่นี้เอง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้งานแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกใช้งานที่ปุ่มลอยก็ไม่ต้องมาเลือกปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะเลือกปุ่มตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อความค่ะ แล้วก็เคาน์ดาวน์หรือว่า flash sale ค่ะ แล้วก็เพิ่มแบบฟอร์ม หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบบฟอร์มการปิดการขายก็ได้นะคะ อันสุดท้ายจะเป็นรีวิวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเลือกที่หัวข้อรูปภาพก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีสินค้าที่ต้องการจะใส่รูปภาพนะคะ ก็คลิกที่หัวข้อนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นกดที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใส่ได้เลยนะคะ เราเลือกเป็นรูปภาพนี้นะคะ จากนั้นกดคำว่าอัปโหลดได้เลยค่ะ ทุกครั้งที่เรามีการแก้ไขเซลเพจของเรานะคะ ให้ทุกคนกดตรงคำว่าบันทึกตรงนี้ทุกครั้งนะคะ เท่านี้ก็เป็นการใส่รูปภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่ารูปภาพของเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ให้ทุกคนกดที่ดูตัวอย่างตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยที่เราใส่รูปภาพลงไปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนการทำแบบฟอร์มการปิดการขายกันค่ะ ให้ทุกคนนะคะมาที่หัวข้อเพิ่มแบบฟอร์มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบฟอร์มการปิดการขายของเรานะคะ จะประกอบด้วยหัวข้อ ตัวเลือกแบบฟอร์มนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกแบบตัวหนังสือ แบบตาราง หรือว่าแบบการ์ดนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าต้องการเลือกแบบไหนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นช่องที่เราจะเอาไว้ให้ลูกค้าเรากรอกแบบฟอร์มนะคะ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าจะให้กรอกอะไรบ้างนะคะ ถัดมาจะเป็นปุ่มยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ ปุ่มนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรหรือเปลี่ยนเนื้อหาตรงนี้ได้นะคะ และช่องสุดท้าย Line Token นี้นะคะ Line Token คืออะไร Line Token นะคะ ก็คือตัวที่เราจะเอาไว้แจ้งเตือนเวลาที่มีออเดอร์หรือมีคนสั่งสินค้าเรานั่นเองค่ะ วิธีการขอ Line Token ขอยังไง ก็เดี๋ยวสามารถไปดูในคู่มือการใช้งานใน EP วิธีการขอ Line Token ได้เลยนะคะ คือ Line Token นี้นะคะ เราจะต้องขอมาจาก Line Notify ค่ะ ซึ่งเวลาเราขอจาก Line Notify เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นตัวโทเค็นมา แล้วก็นำ ID Token มาแปะตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลามีลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ย ก็จะมี Line Notify แจ้งไปที่ Line ของเรานะคะ ว่ามีออเดอร์เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฟอร์มกันเลยนะคะ ก็อันดับแรกเราต้องใส่หัวข้อก่อนนะคะ จากนั้นก็เลือกฟังก์ชันแบบฟอร์มที่เราต้องการจะใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นแบบการ์ดนะคะ เพราะว่าแบบการ์ดนี้เราสามารถใส่รูปภาพได้ แล้วก็ สามารถใส่ชื่อสินค้าแล้วก็ราคาได้นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนำมาใส่นะคะ แล้วก็ชื่อสินค้าของเรานะคะ แล้วก็ใส่ราคาลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกอันนึงนะคะ ก็กดที่ตรงบวกเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยเพื่อใส่รูปภาพนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าเพิ่ม Upsell นะคะ ซึ่งฟังก์ชันเพิ่ม Upsell นะคะ จะมีไว้สำหรับเวลาที่ลูกค้าจะกดสั่งซื้อสินค้าเราอะค่ะ ลูกค้าจะเห็น สินค้าที่เราต้องการจะ Upsell อะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยทำให้เราได้สินค้าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เวลาจะปิดการขายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการทำ Upsell ก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ พอคลิกเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราใส่รูปสินค้า ชื่อสินค้า ราคา แล้วก็รายละเอียดประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเพิ่มช่องกรอกแบบฟอร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกให้ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ที่อยู่จัดส่งสินค้านะคะ และที่สำคัญเลย ช่องทางการชำระเงินนะคะ โดยช่องทางการชำระเงินของเรานะคะ สามารถเลือกแบบเก็บปลายทางก็ได้ โอนเงินก็ได้ หรือว่าจะเลือกทั้งสองก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเลือกเป็นแบบเก็บปลายทางดูนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นช่อง ชื่อปุ่มตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทำการแก้ไขปุ่มยืนยันตรงนี้ได้นะคะ ส่วนในกรณี Line Token อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเราจะต้องขอจาก Line Notify นะคะ เพื่อจะนำ ID Token นี้มาใส่นะคะ ในกรณีที่ใครยังไม่มี Line Token นะคะ สามารถใส่ตัวหนังสือไปก่อนก็ได้ เพื่อที่เราจะได้สร้างแบบฟอร์มเราให้เสร็จสิ้นนะคะ แล้วพอเราไปขอโทเค็นจาก Line Notify มาแล้วค่อยมาแปะทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองใส่ตัวหนังสือลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้ทำแบบฟอร์มของเราได้เนาะ B C D E F G โอเค จากนั้นกดบันทึกได้เลย อย่าลืมกดปุ่มเขียวทุกครั้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นการสร้างแบบฟอร์มการสั่งซื้อของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ก็กดคลิกที่ดูตัวอย่างได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย รูปภาพที่เราใส่ แล้วก็แบบฟอร์มการสั่งซื้อนะคะ นี่เลือกได้นะคะ แล้วก็ช่องที่ให้กรอกนะคะ แล้วก็ช่องทางการชำระเงินนะคะ แบบนี้เลย ตัวอย่างต่อไปนะคะที่เราจะทำให้ดูนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันการรีวิวนั่นเองค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่หัวข้อการรีวิวได้เลยนะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้รีวิว เพิ่มรูปภาพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความที่เราจะรีวิว แล้วก็ใส่คะแนนได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการให้มีรีวิวหรือคอมเมนต์เยอะๆ สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำให้ดูสักหนึ่งรีวิวก่อนนะคะ อันดับแรกก็ใส่ชื่อผู้รีวิวได้เลย แล้วก็เพิ่มรูปภาพได้เลยค่ะ เราขอเลือกเป็นรูปภาพนี้แล้วกันนะ จากนั้นก็ใส่ข้อความที่จะรีวิวได้เลยค่ะ แล้วก็คะแนนให้ 5 ดาวไปเลย พอเราใส่ข้อความแล้วก็ใส่คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดตรงบันทึกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกที่ปุ่มเขียว ต้องรอสักนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้เราก็จะสร้างรีวิวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมีรูปคนรีวิวด้วย แล้วก็ใส่ชื่อได้ด้วย ใส่คะแนนได้ด้วย แล้วก็รายละเอียดการรีวิวได้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ คลิกที่ดูตัวอย่างได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รูปภาพที่เราใส่ แบบฟอร์มการสั่งซื้อของเรานะคะ แล้วก็รีวิวของเราจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เท่านี้ก็เป็นการสร้าง sale page เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ กดที่เพิ่มเนื้อหานะคะ แล้วก็เลือกที่จะใส่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ข้อความหรือว่า flash sale สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการที่จะนำไปใช้งานนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาก๊อปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย สามารถคลุมดำแบบนี้ แล้วก็คลิกที่ว่า Copy ได้นะคะ หรือว่าจะกดจัดการแล้วก็คัดลอกลิงก์ได้เหมือนกันนะคะ สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปแปะเพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของคุณ หรือว่าจะไปทำโฆษณาได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการสร้าง sale page ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ แถมยังสะดวกและก็รวดเร็วอีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ความรู้ดีๆ จากทาง ClickSalepage นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทีมงาน ClickSalepage นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ